ที่ต้องการบ้านนะคะที่สามารถทำเงินได้ทันทีเปรมยินดีแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะเพราะว่ามีคนเช่าให้อยู่แล้วนะคะอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะและก็บ้านหลังนี้นะคะพิกัดอยู่ที่กมห้านะคะหรือว่าหน้าสนามกีฬาราชนาวีนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบ้านดีๆสัตหีบ Home for Sale นะคะ by ครูเปรมค่ะถึงแล้วสังเกตตรงนี้นะคะว่าเป็นซอยห้านะคะ ของหมู่บ้านนาวีเฮาส์ห้าหก วิวรอบบ้านก็จะสงบเรียบร้อยนะคะมองเห็นภูเขาแน่นอนแหละนะคะเพราะว่าเขตพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตของทะเลและภูเขานะคะสัตหีบนี่เหมือนเมืองสวรรค์เลยทุกคนนะคะบ้านหลังนี้นะคะมีข้อดีหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นกรณีการที่ เดินทางสะดวกสบายเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะห่างจากถนนสุขุมวิทนะคะเพียงแค่ระยะทาง สองร้อยเมตรนะคะสามารถที่จะเดินเข้ามาได้เลยค่ะแล้วก็หน้าปากทางปากซอยตรงนั้นนะคะจะมีทั้งโลตัสเซเว่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีคลินิกนะคะ ของสูตินารีก็คือฝากครรภ์ได้นะคะแล้วก็หน้า ตรงข้ามไปนั้นก็เป็นจะเป็นสนามกีฬาราชนาวีที่สามารถที่จะออกกำลังกายได้สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะแล้วก็รวงร้านที่ขายของนะคะมีมากมายนะคะหาซื้ออยู่หากินได้ง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็ ที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เข้ากะเข้างานดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการเดินทางแต่บอกไว้ก่อนว่าอย่างที่แจ้งนะตั้งแต่แรกว่าบ้านหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อไว้ทำเงินนะคะเพราะว่า มีคนเช่าอยู่แล้วนะคะสัญญาเช่าประมาณสองปีนะคะตอนนี้เนี่ยก็เหลือประมาณปีครึ่งได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่ซื้อไว้ทำเงินมาเลยค่ะนะคะอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีมากค่ะเพราะว่าบ้านที่เงียบสงบนะคะถ้าเกิดว่าขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเพจบ้านดีๆสัตหีบ Home for Sale เอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะสวัสดีค่ะ